เมื่อถึงวัยชราเนี่ย เราจะได้เป็น แก่แบบมะพร้าว มันเยอะ <laughs> และขณะเดียวกันตายไปแล้วเราได้ไปดีเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มทำซะเดี๋ยวนี้นะครับ ผู้บรรยายที่อยู่คนเดียวนี่ก็เงียบเนี่ยโอ้โหมีความสุขสุดๆเลยสุขจากจิตสงบไง ดีไม่ดีเดี๋ยวคนโน้นคนนี้มาคุยด้วยอ่ะมนุษย์เขามาคุยด้วยก็สบาย เราก็คุยเนี่ยไม่คุยเรื่องไอ้โลกแตกไม่เอา คุยเรื่องธรรมะได้นำพาชีวิตไปสู่สุคติจะทำยังไง นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้น ทำอยู่ที่บ้านซะก่อนนะครับก่อนที่จะถึงวาระนั้นนะครับ เชิญครับ
เรียนให้ท่านทราบนะครับว่าคำถามนี้มาทุกสารทิศนะครับในห้องประชุมแห่งนี้ ห้องโถงข้างล่างแล้วก็ตามเต็นท์ที่เราได้ถ่ายทอดโทรทัศน์วงจรปิดไปนะครับเพราะฉะนั้นในยอดคำถามจึงมีจำนวนมากในตอนนี้ขึ้นหลักสองร้อยขึ้นไปแล้วนะครับคงจะตอบไม่หมดแน่ๆนะครับแต่ว่า ขอให้เชื่อใจนะครับ ที่ไม่ได้ตอบใน เวลานี้เราจะตอบลงใน เว็บไซต์ของเรานะครับ กราบเรียนถามท่านอาจารย์ดร.สนองว่าเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าเราเป็นทิฏฐิจริต หรือตัณหาจริตเพื่อที่จะเลือกวิธีปฏิบัติธรรมให้ตรงกับจริตค่ะ
คือจริตของคนเนี่ยเนื่องจากมันผ่านภพผ่านชาติผ่านชาติมายาวนานเนี่ย มันจะมีจริตต่างๆเนี่ยครบ เพียงแต่ว่าจริตตรงไหนมันเด่นที่สุดนะตรงนั้นแหละสำคัญที่สุด นะคนที่มีโมหะจริตคือพวกชอบหลงงมงายพวกอะไรเงี้ยนะ เนี่ยเราก็ต้องดูตัวเองถามตัวเองให้ออกหรือไม่งั้นคนที่อยู่ด้วยกันอยู่กันนานๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าคนเนี้ย จริตเป็นแบบไหน บางคนชอบประดิษฐ์ประดอยชอบของสวยของงามพวกราคะจริตเนี่ยคนอยู่ด้วยกันก็จะมองกันออกบางทีตัวเองมองไม่ออก ต้องให้คนที่อยู่รอบข้างมองแต่จริงๆก็มีจริตเนี่ยครบหมดอะ เพียงแต่ว่าตัวไหนมันเด่นแล้วเอาตัวนั้นนะมาเป็นหลักในการพัฒนาจิต ผมยกตัวอย่างเรื่องจริงนะครับ จากคำถามที่ถามมาจากทางบ้านเนี่ย มีสาวคนหนึ่งเขาเขาชอบเก็บรูปศพ ถูกรถชนมั่งศพขึ้นอืดมั่งศพคอขาดแล้วชอบเก็บรูปศพ เอาไว้ในลิ้นชักที่บ้าน แม่ก็สงสัยเอ๊ะลูกสาวคนนี้มันมีอะไรลับๆล่อๆพอลูกออกไปนอกบ้านแม่ก็ไปเปิดลิ้นชักดูไปเห็นรูปศพ <laughs> เป็นทุกข์ครับ <laughs> เพราะอยากไปรู้เรื่องของลูกสาวทั้งๆที่ลูกสาวเนี่ยเจตนาดูศพแล้วจิตมันสงบ อสุภกรรมฐานครับ เห็นไหมครับ แต่แม่ก็อยากรู้ว่าลูกมันมีอะไรเพราะไปเห็นลูกรูปที่ลูกลูกสาวเก็บไว้เนี่ยเกิดไม่ดีแล้ว นะมันเป็นกรรมของแม่เองอยากไปรู้ ตัณหาทิฏฐิ <laughs> อยากรู้ เพราะฉะนั้นการพิจารณาอะไรก็ตามเนี่ยในกรรมฐานสี่สิบก็มีอสุภะใช่ไหม อสุภกรรมฐานก็มี เอ่ออะไรนะพรหมวิหารธรรมก็มีใช่ไหมอาจารย์ อนุสติสิบก็มี นั่นนะครับต่างๆเหล่านี้มีหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกให้ถูกกับจริตของท่าน อย่างผมเนี่ยเป็นพุทธิจริต ไม่เชื่อนะครับ พอไม่เชื่อแล้วไปฝึกกรรมฐานโอ้โหสุดยอดเลยครับ เข้าถึงได้เร็วมากแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยหนึ่งสัจจะสำคัญ ศีลสำคัญเพราะศีลกับสัจจะสองตัวเนี่ยมันทำให้ศักดิ์สิทธิ์อะไรศักดิ์สิทธิ์ครับกายศักดิ์สิทธิ์จิตศักดิ์สิทธิ์เมื่อกายศักดิ์สิทธิ์จิตศักดิ์สิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์ครับ ด้วยเหตุนี้จึงไปปฏิบัติธรรมจึงเข้าถึงธรรมได้ง่ายๆนะหนึ่งเราจะต้องมีศีลสองเราจะต้องมีสัจจะอันที่สามเราต้องเร่งความเพียรก็มีไหมครับ วันละยี่สิบชั่วโมงนอนสี่ชั่วโมงอ่ะท่านทำได้ไหม ผมปฏิบัติธรรมวันละยี่สิบชั่วโมง สามสิบวันต่อเนื่องซีโรราบเลยครับ เห็นมาเร่งความเพียรและขณะเดียวกันของเก่าสะสมส่งผล บุญบารมีเก่ามันส่งผล ทีแรกผมก็สงสัยว่าทำไมเราถึงจะได้เร็วอย่างนี้ ก็เข้าฌานแล้วก็อธิษฐาน ในที่สุดโอ้โห เราเวียนตายเวียนเกิดมาเรื่องนี้ทั้งนั้นเลย อย่างน้อยที่สุดที่เห็นชัดๆเนี่ยแปดชาติ แปดชาติเพราะฉะนั้นทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้นะครับ มีบุญบารมีกันทุกคนเลยเพียงแต่ว่ามากน้อยไม่เท่ากันเท่านั้นนะ แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับท่าน ปัญหาบางคนเนี่ยเหมือนกับเราตักน้ำใส่โอ่งเนี่ย ทุกคนก็ตักน้ำใส่โอ่งแต่ขณะเดียวบางคนเจาะโอ่งให้มันรั่ว <laughs> มันก็ไม่ยอมเต็มสักที มันต้องอุดรูรั่วครับคือกิเลสอย่าให้เข้านั่นแหละครับ นั่นแหละก็ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วก็ควักกิเลสเก่าออกอย่างที่พระพุทธท่านบอกในที่สุดเนี่ยมันได้มรรคได้ผลง่ายๆเลย ด้วยเหตุเนี่ยจึงได้บอกว่าผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ ทางธรรมที่เป็นกัลยาณมิตรตรงนี้นะ มีคุณ เพราะเขาจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี และด้วยเหตุนี้นี่เอง <laughs> ผู้บรรยายไปหลงติดกับ หมอที่สงขลาเชิญไปบรรยายสองวัน พอตอบรับว่าไปได้ส่งหัวข้อบรรยายมาหกข้อ หกข้อเลยที่จะต้องบรรยาย หกเรื่องกำหนดมาเสร็จเลยสองวัน แต่ก็ไม่เป็นไรละเพราะมันเป็นเจตนาดีว่าเราเกิดมาเพื่อจะตอบแทนคุณของพระพุทธ มันจะยากลำบากยังไงเราก็ทำได้ ก็นอนให้มันน้อยลงน้อยลง เหมือนบางคนบอกว่าโอ้โหทำงานไม่ทันเอาก็ไม่เห็นยากเลยก็เลื่อนเวลานอนให้มันน้อยลง <laughs> ทำงานให้มันมากขึ้นก็อย่างผู้บรรยายทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นั่นแหละครับทำอย่างนี้นะครับ
ขอบพระคุณครับ
จริตของคน
ผมผมพยายามจะเลียนแบบท่านอาจารย์ดรสนองนะครับ แต่ว่าเลียนแบบคงจะไม่ได้เพราะว่า รูปร่างคนละไซส์นะฮะ <laughs> เออเราจะมีเวลาที่จะ ได้มีโอกาสถามคำถามท่านอาจารย์อีกสิบห้านาทีนะครับ แต่ในตอนนี้อยากจะเรียนท่านทราบว่าองค์บรรยายธรรมท่านต่อไปนะครับท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล วัดนาป่าพงคลองสิบลำลูกกาท่านได้มา ถึงยังบริเวณ ที่แสดงธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตถามคำถามต่อไปเลยนะครับถามมาจากโถงชั้นล่างนะครับ คิดจะไปปฏิบัติธรรมตามสำนักที่สอนปฏิบัติธรรมแต่มีปัญหาตรงที่เราจะพูดกับคู่ครองอย่างไรดีเขาถึงจะอนุญาตให้เราไปปฏิบัติแต่โดยดีเพราะเขาไม่มีศรัทธาทางนี้ <laughs> ครับ ช่วยแถลงไขด้วย
ก็ลองดูพระสารีบุตรนะ ก็แม่มีมิจฉาทิฏฐิในที่สุดท่านก็ไปบวช อยู่กับพระพุทธเจ้าประพฤติปฏิบัติธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมจนเป็นพระอริยบุคคลขั้นสูงสุด เห็นไหมก็ทิ้งแม่ไปเลยครับ เช่นเดียวกันนะตอนพระพุทธเจ้าไอ้ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะไปแสวงหาโมกขธรรมเนี่ย
ครับ
ถ้าคืนไม่บอกภรรยาไม่ได้ไปแล้วครับ ก็เลยไปดื้อๆแต่พอได้ธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมมาแล้วตรัสรู้เป็นพระเจ้าแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านมาตอบแทนบุญคุณ เพราะอะไรก็เพราะภรรยาก็มีอุปการะคุณ
ครับ
พ่อก็มีอุปการะคุณแม่ที่ให้กำเนิดก็มีอุปการะคุณใช่ไหมให้รูปนามนี้ทำความดีไง
ครับ
ในที่สุดเนี่ยพอพระสารีบุตร ได้มาเป็น อัครสาวกบรรลุอรหัตผลแล้วเนี่ย เช้าวันนั้นเข้าฌาน พอออกจากฌานโอ้รู้แล้วอีกเจ็ดวันตายแน่เลยเข้านิพพาน ก็ไปลาพระพุทธเจ้าที่เชตวัน พระเจ้าท่านถามบอกสารีบุตร แล้วเธอจะไปนิพพานที่ไหน ที่บ้านเก่าที่ห้องนอนที่ตัวเองเกิด พระพุทธเจ้ารู้เลยว่าพระสารีบุตรเนี่ยต้องการไปตอบแทนคุณของผู้มีอุปการะคือแม่ ทำไมต้องไปตอบแทนคุณเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดไปบูชาท้าวมหาพรหม ในที่สุดพระพุทธเจ้าท่านก็พูดกับพระสารีบุตรว่า กาลังชนาหิสารีบุตรรู้เวลาเถิดสารีบุตร <laughs> เสร็จแล้วก็ลำลากันแล้วก็เอาบริวารไปจนเดินทางไปถึงบ้านเกิดของตัวเอง ไปก็ถึงเย็นแล้วก็ไปบอกน้องหลานชายบอกไปบอกแม่นะว่าวันนี้จะมาพักที่บ้านแม่ดีใจนึกว่าลูกเนี่ยจะสึก <laughs> มาอยู่บ้าน <laughs> ดีใจ ปรากฏว่าคืนนั้นก็ท้องเดินถ่ายออกมาเป็นเลือด เขาเรียกลงแดง แล้วในที่สุดเนี่ย หลังจากหยุดอาพาธ พวกเทวดาชั้นผู้ใหญ่ก็เนรมิตกายมาเป็นมนุษย์ตัวสว่างโล่แล้วมาเยี่ยมพระสารีบุตรก่อนจะเข้านิพพาน ท้าวจตุโลกบาลก็มาพระอินทร์ก็มาท้าวสุยามาท้าวต่างๆในสวรรค์ทุกชั้นฟ้าก็มารวมสุดท้ายท้าวมหาพรหมมาด้วย แม่ก็แอบดูโอ้โหคนนี้สุดๆเลยเนี่ยสว่างสุดๆเนี่ยใคร พอพวกนั้นกลับไปหมดแม่ก็ย่องเข้าไปหาลูกลูก คนที่มาเยี่ยมไข้ลูกเนี่ยใครล่ะคนสี่คนแรกนะอ้าวแม่ไม่รู้นั่นท้าว